สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในปักษ์แรกในเดือนกันยายนนี้นะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นได้ไพ่ไกรทองปราบชาละวันได้ไพ่พญายมราชและได้ไพ่พรานบุญจับนางมโนราอาจจะมีเรื่องยุ่งยากใจสักหน่อยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการงานอาจจะมีอุปสรรคขวากหนามหรืออาจจะมีปัญหาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะต้องคอยแก้ไขอยู่เสมอๆเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับ บางคนนั้นอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีความคิดในการเปลี่ยนงานโยกย้ายงานต่างๆนานา และสำหรับบางคนนั้นก็อาจจะติดขัดในเรื่องของการที่จะทำโปรเจกต์ใหม่ติดขัดเกี่ยวกับการที่จะวางชีวิตในอนาคตการงานใหม่ๆได้อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังหรืออาจจะยังเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างทำให้ไม่สามารถที่จะทำงานอย่างที่ตัวเองต้องการได้ ดังนั้นอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎแบบนี้นะครับว่าช่วงนี้ปัญหาเนี่ยก็มีเข้ามาอาจจะมีความอึดอัดใจอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าควรจะตัดสินใจอย่างไรนะครับก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกรกฎให้ใช้สติใช้ความสามารถของตัวเองในการแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันให้เรียบร้อยพยายามปล่อยวางกับปัญหารอบตัวที่ไม่เกี่ยวกับตัวของคุณเองอย่านำเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของตัวเองการเดินทางในเรื่องของการทำงานของคุณนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอน และกับคนที่ต้องการคิดจะเปลี่ยนงานช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณนั้นค่อนข้างที่จะคิดมากหรือตัดสินใจลำบากเลยทีเดียวขอให้คุณนั้นไตร่ตรองให้ดีสิ่งที่คุณเลือกสิ่งที่คุณตัดสินใจนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะในปัจจุบันนั้นปัญหาของชาวลัคนาราศีกรกฎหลายๆคนนั้นค่อนข้างที่จะอึดอัดใจและเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ทำอยู่บางทีอาจจะมีการเปลี่ยนหรืออาจจะค่อยๆทดลองทำอะไรใหม่ๆควบคู่กันไปคุณก็จะได้คำตอบว่าสิ่งที่คุณควรจะทำในเรื่องของการงานนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของผู้บังคับบัญชาเจ้านายสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะกำลังตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับตัวคุณอยู่พยายามทำตัวดีนอบน้อมพยายามขยันขันแข็งให้เป็นที่ปรากฏรับรองได้ว่าความดีจะคุ้มครองตัวคุณเองได้เป็นอย่างดีครับสำหรับในเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีกรกฎได้ไพ่พระแม่ลักษมีได้ไพ่พระพายและได้ไพ่พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์นะครับยังถือได้ว่าการเงินของคุณนั้นยังแข็งแกร่งสมบูรณ์ดีอยู่นะครับเพียงแค่ว่าอาจจะมีบางเรื่องบางราวที่อาจจะทำให้คุณนั้นอาจจะต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้น ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายที่อาจจะไม่เกี่ยวกับตัวคุณแต่คุณนั้นอาจจะต้องรับผิดชอบอยู่บางทีการเงินในช่วงนี้คุณอาจจะอึดอัดหรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ เกี่ยวกับการใช้เงินใช้ทองในช่วงนี้ที่อาจจะต้องใช้เวลาหรือใช้ความคิดในการไต่ตองอยู่พอสมควรแต่ก็อาจจะสร้างความอึดอัดให้คุณทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อยอกเหนื่อยใจอยู่พอสมควร ช่วงนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เกี่ยวกับการใช้เงินหรือว่าการบริหารทางการเงินให้ดีเพราะถ้าหากตัดสินใจผิดอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้แต่อย่างน้อยที่สุดในช่วงปักแรกนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎตัวคุณนั้นก็ยังมีทรัพย์สินมีเงินทองมีหนทางเกี่ยวกับโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าคุณต้องใช้สติไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจการเงินของคุณนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงอย่างที่คิดนั่นเองนะครับ สำหรับในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎได้ไพ่พระขันธกุมารได้ไพ่พระพรหมฤาษีและได้ไพ่ท้าววิรุหก สำหรับคนโสดนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนะครับจนบางครั้งอาจจะไม่อยากมีใครเลยก็ได้เพราะสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับแต่บางคนนั้นอาจจะได้พบกับชาวต่างชาติก็มีโอกาสที่จะเข้ามาให้คุณนั้นได้พิจารณาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะเน้นในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่าก็อาจจะมองข้ามเรื่องความรักไปก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่สำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วของชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้นะครับอาจจะต้องเรียกว่าพยายามที่จะพูดคุยกันพยายามที่จะปรึกษาหารือกันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับอย่ามีทิฐิต่อกันพยายามดูแลสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวให้ดีนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพของคนรักคนในครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงปักแรกนี้ต้องบอกว่าต่างคนอาจจะมีความเหินห่างกันบ้างอาจจะเป็นเพราะด้วยการงานอาจจะเป็นเพราะด้วยภาระหน้าที่ที่ตัวเองนั้นรับผิดชอบอยู่บางคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าการเข้าวัดการที่อยู่อย่างสงบด้วยตนเองนั้นอาจจะมีความสุขดังนั้นช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหินห่างกันบ้างแต่ก็อย่าลืมเติมความหวานเติมความใส่ใจให้แก่กันความรักและคู่ครองของคุณนั้นก็ยังสามารถที่จะครองคู่มีความสุขกับครอบครัวคุณได้อย่างแน่นอนและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักแรกในเดือนกันยายนนี้ครับ